สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนำเด้อค่ะมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเด้อค่ะ
โอ้แกงหน่อไม้ใส่เห็ดมื้อนี้เป็นเห็ดหยังคะ
เห็ดอันนี้ค่ะ
เห็ดอันนี้เห็ดอันไหนวาย
เห็ดเฟือง
หรอ คุ้นๆอ่ะ กาเห็ดเฟืองนะคะพี่น้อง
มีติบข้าวใหญ่มานำ อื้อหือ อื้อหือ
อุ้ย ข้าวหอนๆเลยอ่ะ
แม่น
อืม หอนบ่อยไป
แม่น กำลังนึ่งบางอย่าง อืม อืม หวานมาก อืม
หน่อไม้ทางเฮานี่ก็มีขายค่ะพี่น้อง มักอึ
อืม เห็ดมีขายบ่
เห็ดก็มีขายค่ะ
อืม
มีขายเกือบทุกอย่าง มักอึพี่น้องอยากได้ก็ทักมาเด้อค่ะ
อืม แกงหน่อไม้โคตรแซ่บอะ
ร้อนๆเลยอ่ะ
ถ้ามีหมูสามชั้นน่าจะดี
เมื่อนี้ไปเปลี่ยนชุดเด้อ
หน่อไม้แบบตอนใหญ่ๆเลยเด้อ เห็นบ่น้อง
เห็นค่ะ
อืม อันนี้เขาเอิ้นผักหยังอะ อืม
ผักขา
บ่แม่นนี่
ผักชี
ฮะ ยอดบักบวบ
แม่น
หวานมาก
ในนี้มีผักขาบ่คะ
มี
โอ้ หลายชนิด ตอนยังน้อยน้องหุ่นคิดว่าแบบใส่ผักหลายชนิดนะมันผีเบื่อ นั่นแหละ ก็เลยแบบบ่ค่อยกล้ากิน แต่ใหญ่มาก็รู้นะคะ
ว่า
ใส่หลายมันก็แซ่บหลายค่ะ
อื้อหือ
มื้อนี้น้องหุ่นได้ยินไผบอก ชูรส5 บาท ใส่เบิดเทื่อเดียวเลย
หืมสงสัยต้องซื้อเป็นกิโลไว้แล้ว
ถ้ากิโลหนึ่งใส่เบิดมื้อเดียวได้ซะ
ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
อืม
ง่ายผักขา เนี่ย ผักขาฤดูนี้ช่วงเนี้ยสิออกมันๆ หืม
แซ่บมาก ผู้ใดบ่ได้กินพอฮ้องพอไห้นะคะ
พ่อดำสิไห้แล้วน้องวุ้นอย่าเว้า
น้ำตากำลังย้อย
หืม หืม อันนี้ยอดผักนะคะ แกงหน่อไม้ก็ฮ้อน
อึ่งฮ้อง สงสัยอึ่งสิออก
ซดแกงหน่อไม้แซ่บๆ อันนี้คือผักขา มันสิมีผักขากับยอดของ เอ้ย
ผักหยังคือเว้าม่วนแท้ เสร็จแล้ว
แซ่บ บักอื้อนี่แบบหวานแบบ นึกว่าใส่น้ำตาลอะพี่น้อง แบบหวานมาก หวานแบบบ่ได้หวานมากอะ แต่หวานแบบพอดีอะ ชอบอะ มื้อนี้น้องวุ้นหน้าสดอีกแล้วบ่คะ
ค่ะ
เป็นหยังคือหน้าสด
อาบน้ำค่ะ ก็น้องวุ้นอาบน้ำ น้องวุ้นอาบน้ำสองเทื่อเพราะว่ามันฮ้อน พี่น้องท่านใดที่สนใจหน่อไม้ทางเฮาก็มีเด้อค่ะ เป็นขะแนงแล้วก็เป็นบ้อง แล้วก็เห็ดก็มีขาย ผักบักอึก็มีขายเด้อค่ะ
ผักขามีขายบ่
มีค่ะ ถ้าพี่น้องอยากได้อีหลี
บักบวบก็มีขายเด้อค่ะพี่น้อง นี่บักบวบ
ค่ะ พี่น้องท่านใดที่สนใจก็ทักแชทแอดไลน์หรือว่าโทรมาก็ได้เด้อค่ะ พี่น้องท่านใดที่ยังบ่สะดวกก็โทรมาได้เนาะ บ๊ายบายเนาะ
แม่น
ค่ะ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องฮักนก ชาแนล ชาแนลนำเด้อค่ะ
แล้วก็สินค้าเฮาก็บ่ได้มีเพียงส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้อง มีอึ่งนำเด้อค่ะ พี่น้องคนใดสนใจที่แบบชอบกินอาหารตามฤดูกาลแบบ
หาซื้อยากเนาะค่ะ
แม่น ราคา
เดี๋ยวนี้พี่น้องก็แผ่นดินไหวนำ
แม่น
สงสัยมีคนขยับตัว แต่ว่ามื้อคืนนี่ มื้อวานน้องวุ้นตกเตียงพี่น้อง บ่ซั้นแผ่นดินบ่ไหวดอก เชื่ออยู่ ค่ะ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ